ไทยตอนบนรับมือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ต่อเนื่องยาว มีนาคม 2564 สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเช้าของวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะครับ ในวันนี้ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะมาคาดการณ์ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคใต้ ก่อนที่เราจะไปดูฝนนะครับตามภาคต่างๆ รวมถึงตามหมู่บ้านต่างๆนะครับอำเภอตำบลและจังหวัด ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารก่อนใครในโลกนี้ เมื่อมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารและคลิป จะเด้งไปที่หน้าจอของทุกๆท่าน ก็ขอให้กดลงไปเลยนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดู ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบน จากโมเดล ecmwfwindy.com ซึ่งในวันนี้นะครับ 5 มีนาคม 2564 จากโมเดล ecmwfwindy.com 10 นาฬิกาฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนบน 13 นาฬิกาฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนกลาง อีสานตอนล่าง 15 นาฬิกา ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก 6 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก 7 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่าง 8 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันตก 9 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน 10 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง 11 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก และภาคกลางที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก 12 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงภาคกลางที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก และภาคตะวันตกบางพื้นที่ 13 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันตกด้วยนะครับ ต่อไปเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com 5 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก และอีสานตอนบน 6 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนล่าง 7 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนบน อีสานตอนกลาง อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก 8 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ตอนบน 9 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันตก 10 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก 11 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก 12 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก 13 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ต่อไปนะครับ เราจะไปเช็คตามพื้นที่จังหวัดนะครับผม โดยเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com โดยในวันนี้นะครับ 5 มีนาคม 2564 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาอาจจะมีฝนเข้ามาที่บริเวณนครไทย หล่มสัก เลย พิษณุโลก เวียงจันทน์ รวมถึงนะครับ บึงกาฬและหนองคายบางพื้นที่ ทองผาภูมิ ต่อไปนะครับ 7 นาฬิกาของวันที่ 5 อาจจะมีฝนที่บริเวณสระแก้ว กรุงเทพมหานคร วิเชียรบุรี ขอนแก่น หล่มสัก เลย อุดรธานี เวียงจันทน์ หนองคาย บึงกาฬ พิษณุโลกนะครับ บางพื้นที่ 11 นาฬิกาอาจจะมีฝนที่บริเวณอุดรธานี เลย หล่มสัก เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พระนครศรีอยุธยา ปากช่อง สระบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ครบุรี ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครนะครับ บริเวณนี้ 15 นาฬิกาของวันที่ 5 อาจจะมีฝนที่พระนครศรีอยุธยา ปากช่อง ครบุรี โนนดินแดง ปราจีนบุรี สระแก้ว กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา คลองหาด คลองตะเกรา ชลบุรี สอยดาว แกลง จันทบุรี ขลุง ตราด บริเวณนี้นะครับ 19 นาฬิกา กลุ่มฝนนะครับจะมีที่บริเวณเวียงจันทน์ อุดรธานี บ้านธาตุ ท่าแขก ขอนแก่น นครราชสีมา ปากช่อง ครบุรี นางรอง โนนดินแดง ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี คลองตะเกรา คลองหาด สอยดาว จันทบุรี ขลุง ตราด พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร บ้านโค้งวิไล หนองบัว นครสวรรค์ อุ้มผาง ลานสัก ทองผาภูมิ ไทรโยค กาญจนบุรี สวนผึ้งนะครับ บริเวณนี้ ต่อไป 21 นาฬิกาก็ยังจะมีตกนะครับของวันนี้ ที่บริเวณบ้านธาตุ ท่าแขก ขอนแก่น หล่มสัก วิเชียรบุรี นครสวรรค์ ทองผาภูมิ นครราชสีมา ครบุรี นางรอง บุรีรัมย์ ปากช่อง โนนดินแดง ปราจีนบุรี สุรินทร์ บ้านธาตุ นาหว้า สกลนคร บ้านดงสวรรค์ บ้านนาคำ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่นะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนเกิดฝนตกได้ต่อเนื่อง ในบางพื้นที่นะครับในบางวัน อันเนื่องมาจากความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับในระยะนี้ แต่นะครับมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ ยังคงพัดปกคลุมที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดยลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งสำหรับลมตะวันออกที่ปกคลุม บริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรได้นะครับและวันที่ 6 ถึง 10 มีนาคม ความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ และลมตะวันออกที่ปกคลุมไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง คลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วย ต่อไปนะครับเราจะไปดูอุณหภูมิที่บริเวณภาคเหนือ โดยในช่วงเช้าต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 18-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดนะครับในช่วงกลางวันจะเน้นที่ 35-39 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 17-24 องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น อยู่ที่ 35 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสได้ในช่วงเช้า ส่วนในช่วงกลางวันก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ 35-39 องศาเซลเซียสได้นะครับ ภาคตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 34-39 องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณในช่วงเช้า 18-25 องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนภาคใต้ ฝั่งตะวันตกนะครับ หรือฝั่งอันดามัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสได้ ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสได้ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุม บริเวณภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้มีฝนบางแห่ง ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ เนื่องจากในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนเกิดขึ้นในบางแห่งในบางพื้นที่ ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจึงมีแนวโน้มที่จะลดลง เว้นแต่บริเวณภาคเหนือทางตอนบนที่มีลมตะวันตกพัดปกคลุม จึงทำให้มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ บริเวณจังหวัดตาก 38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ บริเวณจังหวัดเลย และนครพนม 22 องศาเซลเซียสเท่ากัน ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี 36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี 23 องศาเซลเซียสเท่ากันนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี 38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูง 1-2 เมตร โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดจันทบุรี 23 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี 37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร โดยอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสุราษฎร์ธานี เท่ากันอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดพังงา และกระบี่ 23 องศาเซลเซียสเท่ากัน ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ และสตูล 36 องศาเซลเซียสเท่ากันนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร เท่ากันอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ อยู่ที่บริเวณจังหวัดปทุมธานี และนนทบุรี เท่ากันอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส หมายเหตุ เกณฑ์อากาศร้อน อากาศร้อนอุณหภูมิตั้งแต่ 35.0 องศาเซลเซียส จนถึง 39.9 องศาเซลเซียส ส่วนอากาศร้อนจัด อุณหภูมิจะเริ่มตั้งแต่ 40 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเกณฑ์และปริมาณฝนโดยวัดเป็นมิลลิเมตร ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 3 มีนาคม จนถึง 13 นาฬิกาของวันที่ 4 มีนาคม 2564 โดยบริเวณภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 165.7 มิลลิเมตร ที่ตำบลคลองตาล อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง 60% ของพื้นที่เช่นกันนะครับ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาค วัดได้ 74.3 มิลลิเมตร ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ภาคกลางมีฝน 10% ของพื้นที่ ตกมากที่สุดของภาค วัดได้ 6.6 มิลลิเมตร ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนภาคตะวันออกนะครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง วัดได้ 80% นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนตกหนักมากที่สุดนะครับของภาค วัดได้ 60 มิลลิเมตร ที่เขาเขียวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 30 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาค วัดได้ 9 มิลลิเมตร ที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 20 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดที่วัดได้ 9 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง 30% ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดที่วัดได้ 24 มิลลิเมตรนะครับ ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ต่อไปนะครับคำนวณดวงอาทิตย์ขึ้นและลง คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:13 นาที อุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:33 นาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:23 นาที กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:32 นาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:27 นาที สะพานแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:24 นาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:20 นาที และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:38 นาที ต่อไปนะครับจะเป็นสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้นะครับน้ำขึ้นเต็มที่เวลา 9:12 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร32เซนติเมตร และเวลา 23:11 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร2เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา 3:54 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง2เซนติเมตรและเวลา 17:18 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง63เซนติเมตร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ